สวัสดีครับชาว biker ทุกคนและก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมในวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของการฝึกซ้อมสำหรับ MotoGP ที่ฟิลิปไอแลนด์ในออสเตรเลีย ผ่านพ้นกันไป 2 รอบนะฮะ FP1 แล้วก็รอบ PR ตัดสิน Q2 กันไปเรียบร้อยครับ 10 คนแรกก็เข้าไปรออย่างสบายใจละส่วนอันดับที่ 11 ลงมาเนี่ยก็จะต้องไปลุ้นต่อในรอบ Q1 พรุ่งนี้นะครับว่าใครจะเป็น 2 คนที่เร็วที่สุดแล้วก็จะได้เข้ามาสมทบกับอีก 10 คนที่รออยู่เพื่อที่จะไปลุ้น grid start ในรอบ Q2 กันไปเนาะ ในกิจกรรมวันนี้ยังคงเหลือการแข่งขัน World Superbike ที่สนามอารากอนในสเปนครับช่วงเวลาก็ประมาณสักบ่าย2บ่าย3นี่ก็จะทยอยลงสนามกันไปแล้ว คืนนี้นะครับก็จะเป็นยังไม่แข่งขันนะครับคืนนี้จะเป็นรอบของการฝึกซ้อม FP1 FP2 กันไปโปรแกรมการแข่งขันก็จะอยู่ในโพสต์ปักหมุดที่ Facebook Fanpage ครับหรือใน YouTube ตรงนี้ก็จะอยู่ในหน้าชุมชนสามารถจะคลิกเข้าไปเลื่อนเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ หลังจากนั้นรอบดึกนะฮะประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็จะเป็นฟอร์มูล่าวันที่อเมริกาออสตินนะครับก็ดึกนิดนึงเอาใครไหวใครสะดวกก็แล้วแต่กันเลยเนาะเอาล่ะนะครับมาคุยถึงเรื่องราวของ MotoGP กันหน่อยนะครับว่าทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่ายของที่นั่นเนี่ยนะครับเสร็จสิ้นลงไปเนี่ยมีอะไรน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเรื่องของอุณหภูมิก็ตามคาดนะครับไม่มีฝนแล้วก็ ค่อนข้างเย็น อุณหภูมิอากาศทั่วไปนั้นอยู่ที่14องศา ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเนี่ย เท่ากันเลยนะครับประมาณเนี่ย 14-15 องศา ก็ถือว่าเย็นไหมถ้าเป็นฝรั่งก็คงจะไม่เย็นเท่าไหร่เนาะกำลังพอดีหรือเปล่าแต่แน่นอนนะครับว่าความชื้นจะต่างกันครับ ในช่วง รอบ FP1 นะครับก็คือตีเป็นสายๆแล้วกันนะครับก็คงไม่ได้เช้าเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามัน MotoGP มันลงแข่งเป็นรุ่นที่3อยู่ที่ประมาณ 68% อันนี้ถือว่า ค่อนข้างสูงครับ แต่อุณหภูมิพื้นสนามพื้นแทร็กนั้นอยู่ที่17องศา <coughs> ค่อนข้างต่ำก็จะมีการล้มนะครับของนักแข่งเนี่ย รุ่นเล็กรุ่นกลางที่เราได้เห็นนะล้มแบบงงๆกันไป เราเข้าใจว่าเรื่องของ กระแสลมเรื่องของอะไรก็คงจะมีผลนะครับเรื่องของการยึดเกาะเพราะว่ามันค่อนข้างเย็นเนี่ย ในช่วงเช้าช่วงสาย บางคนก็ล้มแบบเอ๊ะนะครับไม่น่าล้มนะยังไม่ได้เอียงอะไรมากมายนะก็หน้าพับคว่ำไปแล้วล่ะ แต่พอมาในรอบบ่ายนะครับสำหรับ MotoGP นั้น ปรากฏว่าอุณหภูมิเท่าเดิมก็จริงฮะแต่ความชื้นลดลงเยอะครับ จาก 68 เนี่ยลดลงเหลือ 59% นะ ทำให้ความร้อนเพิ่มขึ้นที่พื้นสนามครับ จาก 17 องศาก็เพิ่มมาเป็น 26 องศาเอาล่ะนะครับเรื่องของการยึดเกาะของอะไรต่างๆดีขึ้นก็เลยนำมาซึ่ง เวลาต่อรอบที่เร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนั่นเองนะฮะผมจะไม่ได้คุยเรื่องราวของในช่วงเช้าสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเหมือนเป็นการวอร์มเครื่องนะครับอุ่นเครื่องกันไปเนี่ย นักแข่งที่ไม่ได้ลงนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเผื่อบางคน จะมาถามเอ๊ะคนนั้นไปไหนหายไปไหนอะไรอย่างงี้ไงมาร์ค มาร์เกซไม่อยู่นะครับผ่าตัดที่หัวไหล่ ลงแทนคือหมายเลข51นะมิโคเลเพียโรครับนักขับทดสอบของค่าย มาวิริวินยาเลสครับก็ไม่ได้ลงฮะอันนี้ก็หัวไหล่เหมือนกันนะครับเจ็บ คนที่มาแทนก็คือโปยสปาการโรฮะหมายเลข44นะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มาฮอเฮมาตินนะครับฮอเฮมาติน หมายเลข1แชมป์โลกของเรา คนที่มาลงแทนก็คือเป็นนักขับทดสอบเหมือนกันครับนึกว่าจะไม่มีตอนแรกนะ ลอเรนโซ ซาโดรีครับหมายเลข32มาลงแทนนะครับก็นักแข่งยังคงเต็มนะฮะยังคงเต็มมา22คน22คันนะครับแม้ว่าจะหายไปแต่ก็มีคนมาทดแทน เร็วที่สุดในรอบเช้ากลายเป็นเด็กถิ่นนะฮะ 128.2 อันนี้เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับ ตามมาด้วยอเล็กซ์มาร์เกส แต่ว่าเสี้ยววินาทีนะครับ แล้วก็เปโดรคอสตาเนี่ยแค่เสี้ยววินาทีพวกนี้นะฮะถือว่าเวลาเบียดกันมา แล้วก็ คนที่ช้าที่สุดในรอบ FP1 ไอโอกุระครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับ นักแข่งชาวญี่ปุ่นคนนี้นะ ช้านะครับตามหลังอยู่ 2.4 เลย ในขณะที่ก้องสมเกียรติมาคันที่ 20 ครับ ก็ มีอยู่ 2 คันนะฮะที่อยู่ข้างหลังเขาก็คือทั้งไอและก็ทั้งมิโคเลเพียโรกล้องนั้นตามหลังหัวแถวอยู่ 2 วินาที คือเวลาของ 3 คันสุดท้ายนี่ค่อนข้างจะกระโดดฮะ ก็จะตามหลัง 2 วิกว่าๆขึ้นไปหมดเลยครับกล้องก็ 2.02 เพียโรก็ 2.3 แล้วก็ไอก็ 2.4 ในขณะที่อันดับที่ 19เนี่ยโอเคนะครับ1 วิครึ่งนะครับ 1.5 ไปเนาะ เอาล่ะนะครับในช่วงเช้าเนี่ย FP1 เนี่ยเราได้เห็นว่า setting ยางเนี่ย ก็จะเน้นเป็น ทั้งในส่วนของ ยาง soft นะครับเพื่อที่จะเอามากดกับอุณหภูมิที่มันค่อนข้างที่จะต่ำ แต่ก็มีบางคนนะครับที่เรียกว่าเอามาผสมกันก็มีก็คือ soft เป็นพระเอกนั่นแหละเอาง่ายๆ soft นะครับหน้า soft แล้วก็หลังก็จะเป็น medium นี่นะครับนี่เป็นสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับ นักแข่งแทบจะทุกๆคนนะครับ เป็น soft medium นะฮะ ทีนี้นะครับมาดูที่รอบบ่ายสาระสำคัญจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะตัดสินเข้า Q2 กันไปเนี่ย ดังนั้นนะครับการเซตรถอะไรต่างๆก็จะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่องของยางเรื่องของ อะไรด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าร้อนขึ้นอุ่นขึ้น จาก 17 มาเป็น 26 องศาเนี่ย ก็เลยทำให้การยึดเกาะมันดีกริปยางมันโอเค นะฮะ ยางก็ มีเปลี่ยนแปลงนะครับจากที่เคยใช้เป็น soft นะฮะเป็นยางหน้าเนี่ยนะบางคนก็เปลี่ยนสูตรนะครับเอายางหน้าเนี่ยเป็นยาง medium แทน จะเป็นประมาณนั้นในบางคนก็ เอาเป็นยางหน้าเป็น hard ก็มี hard ผสม medium คือรอบบ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับในเรื่องของเซตยาง แม้ว่ายาง medium จะเป็นพระเอกในยางหน้านะครับนะส่วนมากนะครับ ยางหลังก็จะจับคู่เป็น soft กันเนี่ย แต่บางคนก็แอบเอายาง hard เนี่ยมา ถ้าเราได้ดูการฝึกซ้อมเราจะได้เห็นนะครับว่า เวลาที่เขาลง ในการจำลองการลอง run หรือว่าการแข่งขันอย่างเงี้ย เขาอาจจะมียาง hard เขาอาจจะไม่ได้มองยาง soft สำหรับบางคน แต่เวลาที่จะกดเอา flying lap ก็คือช่วงแข่งขันกันเพื่อที่จะกดเวลาประมาณ10 15 นาทีสุดท้ายอย่างเงี้ย อันนี้จะได้เห็นนะครับว่า จะต้องเอายางที่มันสามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยเร็วที่สุดแค่รอบเดียวเพื่อที่จะเข้ารอบไว้ก่อน เพราะเวลา1ชั่วโมงมันค่อนข้างยาวนานในการที่ จะลองตรงนั้นตรงนี้กันบ้างนะครับ อย่าง KTM ก็มี swing arm ใหม่มา Honda ก็มี part aero ใหม่มาบางตัวบางคน นะครับเป็นประมาณนั้น เอาล่ะนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงดูนะครับ ผลของการฝึกซ้อมใน รอบ PR สถิติใหม่นะฮะมาโกเบเจกี้นั้นทุบลงไปอีกนะครับ 126.492 ก็ถือว่า โอ้เร็วนะครับเร็วขึ้นกว่าเดิม พอสมควรเลยละคันที่2นะครับเป็นราอูล เฟอร์นันเดสนะฮะคันที่ 3 เป็น ฟาบิโอ ดิจานาอันโตนิโอนะครับคันที่ 4 เป็นฟาบิโอ ควาตาโร คันที่ 5 เป็นอเล็กซ์ มาเกสคันที่ 6 เป็นอเล็กซ์ รินส์คันที่ 7 เป็นลูก้า มารินีคันที่ 8 เป็นโปเอสปาการโรคันที่ 9 เป็นฟรานเชสโก บัญญายาแล้วก็คันที่ 10 เปโดร อาคอสตานะฮะนี่คือ 10 คน 10 คันครับที่รอใน Q2 แบบสบายใจแล้ว คันที่ 11นะครับเป็นเฟอร์มิน อันเดอร์แกลคันที่ 12 เป็นแบรดบินเดอร์ 13 เป็นแจ็คมิลเลอร์คันที่ 14 เป็นจอห์นเมียคันที่ 15 เป็น จอห์นซาโก้คันที่ 16 เป็นมิเกล โอลิเวล่าคันที่ 17 เป็น ฟรังโก มอร์บิเดลี่คันที่ 18 เป็นไอโอกุระคันที่ 19 เป็นโรเรนโซ ซาวาโดริ คันที่ 20 เป็นเอเนีย บาสตินีคันที่ 21 เป็นมิคิเร เพียโรแล้วก็คันที่ 22 ปิดท้ายนะครับก้องสมเกียรติจันทราของเราฮะ รอบนี้ก้องก็กดเวลาช้ากว่าหัวแถวเนี่ยถึง 2.6 วินาทีเลยนะครับ ส่วน เพียโรนั้นก็ตามหลังอยู่ 2.5 แล้วก็อันดับที่ 20 ขึ้นไปนะครับก็จะตามหลังอยู่ประมาณ 1.6 วินาที top speed นะครับในที่นี่ก็ มีชื่อเสียงแล้วนะครับว่าเป็น top speed ที่สูง แต่ ยังไม่เทียบเท่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วรู้สึกว่า 355 ใช่ไหม ปีนี้ยังไม่ถึงครับเปโดร คอสตากดมาเร็วสุด 352.9 ครับ เอสปาคาโรมา 351.8 KTM นะครับ ลูก้ามารินีฮอนด้าไม่ธรรมดานะครับลูก้าก็แทรกเหล่า KTM มา 350.6 ก็ส่วนมากจะเป็น KTM นะครับที่จะเหมาหัวแถวนะในภาพรวมครับ แล้วก็ ยามาฮ่าหนึ่งเดียวของแจ็คมิลเลอร์เด็กถิ่นเร็วสุดนะครับใน top speed ก็ 349 ครับ ควาตาโรนั้น 341 อู้ ค่อนข้างห่างนะ ก้องสมเกียรตินะครับ 337 นี่คือ top speed ที่ต่ำสุด เมื่อเทียบกับ หัวแถวนะครับของ KTM ทั้งหลายนะครับของ Honda ด้วยกันอย่างเงี้ยจะห่างกันอยู่ประมาณ โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยประมาณสัก10 กว่ากิโลต่อชั่วโมงเลย ในขณะที่เฟอร์มินอาเดแกรก็น่าสนใจนะครับ แม้ว่าเขาจะกดเวลามา Q2 ได้นะแต่ top speed เหมือนจะดูต่ำเลยนะครับ 340 เอง เมื่อเทียบกับดูคาติด้วยกันอาเทียบกับใครดี กับอเล็กซ์มาเกตก็ได้นะครับอเล็กก็ อยู่ที่ประมาณ 341 เอ๊ะเกรซินี่ใน top speed ไม่ดีมาหลายสนามแล้วที่ผมเห็นนะครับ แต่เวลาในภาพรวมคือดีนะหมายถึงว่าตอนแข่งขันตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นในทางตรงเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยนะครับยังสู้พวก ยามาฮ่ายังไม่ได้เลยนะครับ top speed ในที่นี่ของดูคาติของเกรซินี่นะ GP24 คันหนึ่งของหลวงพี่แฟรงค์ไปไหนนะครับ มอร์บิเดลี่นะฮะ ก็ 346ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่ ของเปโก้ GP25 นะฮะก็พอๆกันนะครับ 345 346 เอาละนะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ สำหรับทางตรง 900 เมตรเนี่ย เพราะว่าที่นี่มันก็เป็นสนามที่ใช้ความไหลลื่นนะครับใช้ความเร็วค่อนข้างสูง ถัวเฉลี่ย183 84นะฮะแข่งขันกันทั้งสนามเนี่ยเนาะ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ความเร็วนะครับในแต่ละ sector กันก่อนดีกว่านะว่าใครจะเป็นยังไง ที่นี่นะครับมันจะมีความแตกต่างเรื่องของอุณหภูมิอยู่บ้างนะ ถ้าใครได้ดูการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นนะครับว่าบางจุดบางช่วงเนี่ย เหมือนมันจะมีเมฆนะครับที่ลอยต่ำมาลักษณะเหมือนครึ้มๆอ่ะ ในขณะที่ บางจุดเนี่ยกระแดดก็จะเปรี้ยงกันเลยทีเดียว ดังนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องของอุณหภูมิยางเรื่องของอะไรต่างๆมันก็จะมีผลนะฮะ เอาล่ะนะครับใน sector แรก นะครับ sector แรกก็จะอยู่ใน พอออกจากโค้งที่2มาเนี่ยนะครับ ออกจากโค้งที่2มา อันนี้เป็นทางตรงสั้นนะครับ sector แรกก็จะเป็นส่วนผสมโค้งความเร็วสูงแล้วก็โค้งความเร็วต่ำเนี่ยอยู่ด้วยกัน นะตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือแต่จะมีโค้งค่อนข้างเยอะแหละเป็น sector ที่โค้งเยอะสุดใน sector แรกก็คือโค้งที่3นะฮะโค้งซ้ายยาวๆตรงนี้เนี่ยอัดมา200กว่าได้สบายเลย แล้วก็จะเป็นโค้งที่4ซึ่งเป็นจุดที่ต้องเบรกหนักสุดเป็นโค้งความเร็วต่ำสุดนะฮะเบรกเหลือประมาณ65 66เนี่ย แล้วก็จะไปเข้าสู่โค้งที่5โค้งที่6ก็เป็นโค้งยาวๆที่นี่เนี่ยมันเป็นโค้งต่อเนื่องยาวๆนะครับแม้จะเป็นลักษณะของ hairpin ก็ตาม ตรงนี้ใครเร็วสุดนะครับ นะทางตรงสั้นๆเนี่ยนะ แล้วก็โค้งเบรกหนักเนี่ยเป็นอาคอสตาครับเปโดรอาคอสตาเร็วสุด ตามมาด้วย Bezzecchi นะครับ สองคนนี้ก็จะเร็วเร็วชัดเจนกว่าคนอื่นเขาเลยนะ ในขณะที่ตามมาคันที่3ก็จะเป็นเปโก้เป็นมารินี่พวกนี้ก็จะใกล้เคียงกัน จุดนี้คนที่เด่นเนี่ย Bezzecchi กับเปโดเนี่ยจะค่อนข้างกระโดดเลยครับเวลาอเล็กรินส์ก็มาดีนะครับในตรงนี้ ยามาฮ่าของควาโตโรก็อยู่กลางๆ ช้าสุดก็เป็นซาวาโดรีเป็นกล้องเป็นพิโรนะครับ อันนี้ช้ากว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะช้ากว่าหัวแถว มาดูใน sector ที่3นะครับ sector ที่3ก็คือ พอออกจากโค้งที่6มาแล้วฮะนับไปเลยนะครับนั่นคือ sector ที่3ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ความเร็วในโค้งเนี่ยมากที่สุด ก็คือโค้ง8โค้ง9เนี่ยยาวๆนะครับก็คือมีโค้งน้อยนะฮะโค้งน้อยมาก แต่ก็เป็นโค้งความเร็วสูงทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้เนี่ยซัดไป24 25เลยในโค้งเนี่ยนะเอาละโค้งความเร็วสูงทั้งซ้ายทั้งขวาใครเร็วสุดครับ ยังคงเป็น KTM ของอาคอสตานะครับมาเร็วสุด แล้วก็เปโก้ก็ ขยับได้ดีทำได้ดีนะครับแล้วก็ลาอูเฟอร์นันเดสแล้วก็ ดิเกีย ส่วน Bezzecchi ไปไหนก็ Bezzecchi มาคันที่7โอ้โห คือดีใน sector แรกนะฮะแต่มาเสียใน sector 2น่าแปลกใจอยู่คำว่าเสียไม่ได้หมายความว่าเวลามันแย่อะไรนักนะฮะเพียงแต่ว่าเวลามันเรียกว่าโดนคนอื่นเนี่ยเบียดขึ้นไปไงทั้งที่ทำ sector แรกได้ดี ส่วนช้าสุดก็เป็นสมเกียรติเป็นเพียโรแล้วก็เป็นเอเนียนะครับของ KTM มาดู sector ที่3นะครับ sector ที่3ก็จะเป็น sector ที่เรียกว่า เป็นส่วนผสมของโค้งความเร็วสูงที่สุดก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็โค้งความเร็วต่ำก็คือจะก่อนจะเข้าโค้ง10นะครับตรงนี้เป็นโค้ง มันจะมีอยู่2จุดหละที่ต่ำนะฮะก็คือโค้ง4โค้ง4เนี่ยเบรกเหลือประมาณ60กว่า ส่วน โค้งที่10นั้นก็จะเหลือประมาณสัก70กว่า นะครับก็บุดวิดนะฮะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นโค้งซ้ายยาวๆ11กับ12แล้วก็เป็นเข้าสู่ทางตรง ตรงนี้เนี่ยใครเร็วสุดละฮะ Bezzecchi กลับมานะครับราอูกลับมา ราอูก็เวลาเบียด Bezzecchi มานะครับแล้วก็ดิกเกียมาอเล็กซ์มาเคสมา ควาโตโรดีสุดนะครับยามาฮ่าดีสุดใน sector นี้ sector ที่3นะครับมาเจอโค้งซ้ายยาวๆ2โค้งต่อกันเนี่ยเสียแฟบทำได้ดี แล้วก็ช้าสุดก็ยังคงเป็นสมเกียรตินะครับเป็นเพียโรเป็นไอโอกุระนะฮะ แล้วก็มาใน sector สุดท้ายนะครับ sector ที่4 sector ที่4ก็คือเป็นพื้นที่แห่งความเร็วสูงเลยครับ แล้วก็เป็น โค้งยาวๆนะครับลักษณะของ โค้งขวายาวๆแล้วก็โค้ง hairpin โค้งที่2นะครับโค้งยูเทิร์น มันก็เหมือนกับ sector สุดท้ายแหละใกล้เคียงกันนะครับลักษณะบริบทนะ ก็คือเป็นส่วนผสมของโค้งความเร็วสูงแล้วก็ ทางตรงยาวๆว้าวนะครับมาโกเบเชกี้ยังคงอยู่อเล็กรินมานะฮะที่ผมว้าวเมื่อกี้ผมว้าวกับรินยามาฮ่านะ นะครับดีกว่าควาตาโรแต่ควาตาโรก็ดีนะครับมาในคันที่6คันที่7ส่วนรินมาคันที่2เวลาก็ไล่ๆกันมานะครับเวลาของ Bezzecchi จะกระโดดไปหนีคนอื่นอยู่นะครับเวลาใน sector ตรงนี้นะ สังเกตดูนะครับว่า ทางตรงที่นี่กลายเป็น Bezzecchi ทำได้ดีแม้ว่า top speed นะครับเขาจะไม่ได้เป็นคนที่เร็วที่สุดไงแต่ในภาพรวมของบริบทในการแข่งวิ่งแข่งเนี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็น จุดที่มีทางตรงเนี่ยอันนี้ Bezzecchi ทำได้โดดเด่นกว่าคนอื่นอย่างชัดเจนเลยอเล็กซ์มาเกตก็ดีนะครับโปสปาโกโลก็มาKTM ทำได้ดีนะครับรู้สึกว่าดูคาติจะสอดแทรกมาได้แค่อเล็กซ์มาเกตใน sector นี้ ช้าสุดยังคงเป็นสมเกียรติเป็นบาซินี่เป็นเพียโร นะครับ ในตรงนี้กันไป เอาละนะครับนี่ก็คือเป็น ตัวเลขนะครับที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังเป็นตัวเลขจริงๆนะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเลขที่จะมาพูดตามอารมณ์ตามความรู้สึกนะ เป็นตัวเลขที่ทาง Official หลักเนี่ยเขาประมวลผลมาให้เราได้เห็นได้ดูกันแล้วนะครับว่าลงสนามเสร็จปุ๊บ เป็นแบบนี้นะครับข้อมูลออกมาประมาณนี้ยางแบบนี้ แล้วก็ใช้ความเร็วใช้อะไรในแต่ละ sector ในแต่ละโค้งเนี่ย ได้ประมาณไหนนะฮะ ก็ยังไม่มีการล้มการอะไรที่แบบว่าแรงนักนะครับอาจจะมีแอบหลุดมีอะไรไปบ้างอยู่เราคาดหวังว่า นักแข่งทุกคนจะยังคงอยู่รอดปลอดภัยนะเพราะว่าตอนนี้ก็เจ็บไป3เรื่องไง อย่างมาร์ก็หายไปน่าจะ3เดือนกว่าเกือบ4เดือนนะครับ วินยาเลสก็ยังไม่รู้แต่2สนามนี่หายไปแน่ๆ มาตินก็ยังไม่ทราบนะครับหนักๆทั้งนั้น ไอโอกุระนี่ไม่แน่เหมือนกันนะครับก็คืออาการเจ็บก่อนหน้านี้มีจนต้องถอนตัวไง แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่า 100% หรือยังเรื่องของร่างกายนะ แม้ว่าจะตัดสินแชมป์โลกไปแล้วนะครับแต่นักแข่งทุกคนก็ต้องการสถิติเพิ่มนะครับ แม้ว่าเก้าอี้อะไรต่างๆก็จะเคลียร์เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรค้างคาแล้วได้ที่อยู่ที่ไปกันชัดเจนในนักแข่งทุกคนเนี่ยแต่อีก4สนามนะครับรวมทั้งที่นี่ด้วยเนี่ยมันก็ ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้การที่ทำผลงานได้ดี ในแต่ละสนามที่เหลืออยู่ ก็เหมือนเป็นการเก็บข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปมีผลในการที่จะพัฒนารถเวอร์ชั่นใหม่ที่จะใช้แข่งขันในปีหน้าอย่าลืมนะครับสามค่ายจากยุโรปนั้นยังคงจะต้องใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละนะครับบล็อกนี้ ตามกฎกติกานะฮะ คือโดนล็อกสเปคไว้ เครื่องยนต์สเปคเดียวเนี่ยจะใช้ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้า 2026 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายนะครับสำหรับการแข่งขันใน รุ่น 1,000 ซีซีก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็น 850 ซีซีในปี 2027 นะฮะ <coughs> ตัวเลขนี้ก็ถือว่าทำลายสถิติออกมาได้ของ Bezzecchi นะครับแล้วตัวเขาเองก็จะต้องรับโทษด้วยนะฮะบอกกันเอาไว้เผื่อบางคนลืมหรือไม่ทราบ Bezzecchi นั้นไป ทิ่มเอามาร์คมาเคสนะครับในสนามที่ผ่านมาใน มานาริกาอินโดนีเซีย มีผลทำให้โดน double long lap หรือว่า2 long lap ก็คือจะต้องวิ่งเข้าไอเลนเขียวๆนะครับข้างๆโค้งนั่นแหละ2ครั้งนะฮะ2ครั้งเลย เขาเร็วจริงนะครับในที่นี่แต่ถ้าเจอ long lap เข้าไปเนี่ยถึง2รอบเนี่ยมันก็หนักเหมือนกันละเนาะเอาล่ะนะครับเดี๋ยวกิจกรรมอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับในการไลฟ์สดคืนนี้ค่อยเจอกันกับผมนะอย่าลืมดู Superbike กับ F1 นะครับโปรแกรมอยู่ในหน้าชุมชนของ YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage ที่ปักหมุดกันเอาไว้เดี๋ยวเจอกันครับ